โดยวันนี้ท่านนายกรัฐมนตรีและคณะท่านลงพื้นที่ที่จังหวัดสุรินทร์นะคะเพื่อตรวจติดตามสถานการณ์ความไม่สงบตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาพร้อมกับรับฟังแผนการเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ในพื้นที่ซึ่งก็เป็นการตอกย้ำความมุ่งมั่นในการบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนอย่างเป็นรูปธรรมค่ะ นายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยพร้อมด้วยพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนายชัยชนกชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมและคณะลงพื้นที่จังหวัดสุรินทร์ณห้องประชุมเหมบุตรกองกำลังสุรนารี โดยการลงพื้นที่ครั้งนี้เพื่อเป็นการตรวจติดตามสถานการณ์ความไม่สงบตามแนวชายแดนไทยกัมพูชารวมไปถึงการดำเนินมาตรการให้ความช่วยเหลือและเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ดังกล่าว โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดจากสี่จังหวัดในพื้นที่ชายแดนได้แก่อุบลราชธานีศรีสะเกษบุรีรัมย์และชัยภูมิรวมทั้งรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์หัวหน้าส่วนราชการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในพื้นที่ร่วมให้การต้อนรับและรายงานสถานการณ์ โดยท่านนายกรัฐมนตรีท่านได้เน้นย้ำถึงความสำคัญของการดูแลประชาชนในพื้นที่เสี่ยงพร้อมกับกำชับให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งรัดดำเนินการช่วยเหลืออย่างทั่วถึงเป็นธรรมและเกิดผลเป็นรูปธรรมโดยเร็วเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนและสร้างขวัญกำลังใจให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ชายแดน